เพิ่งออกจากศูนย์โชว์รูมนะครับได้แค่ปีเดียวนะครับยังไม่มีการแกะพลาสติกออกจากเบาะเลยนะครับไฮไลท์นะครับ ฟอร์ด Ranger เครื่อง สองพัน เทอร์โบนะครับประหยัดไปได้ สองแสนหกหมื่น บาทเลยนะครับสัญลักษณ์ตัวเดิมนะครับยังไม่มีการแกะนะครับ แก๊กเดียวติดเลยนะครับย้ำเลยนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับพลาสติกนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลนะครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับณพงศ์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับนำรถนะครับเพิ่งออกจากศูนย์โชว์รูมนะครับได้แค่ปีเดียวนะครับซึ่งคันนี้นะครับค่อนข้างสมบูรณ์แบบยังไม่มีการแกะ พลาสติกออกจากเบาะเลยนะครับอ่าคันนี้นะครับบอกเลยว่าไฮไลท์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ ฟอร์ด Ranger All New Open Cab นะครับเครื่อง สองพัน Turbo นะครับคันนี้เป็นตัว XL นะครับเป็นรถปีใหม่ๆด้วยนะครับคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสอง จดทะเบียนปี ยี่สิบสาม นะครับบอกแล้วว่ารถเพิ่งออกจากโชว์รูมได้แค่ปีเดียวนะครับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับถ้าเปรียบป้ายแดงนะครับ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเราขายเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับประหยัดไปได้ สองแสนหกหมื่น บาทเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคันนี้เดิมทุกจุดโรงงานแค่ไหนนะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับตระกูลฟอร์ดนะครับดุดันอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นรถตระกูลยุโรปนะครับมาโทนดุเลยนะครับสีดำนะครับสัญลักษณ์ตัวเดิมนะครับยังไม่มีการแกะนะครับไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับเป็นตัวเดิมโรงงานสวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูในส่วนของกระทะนะครับตัวนี้เป็นกระทะเดิมโรงงานนะครับอ่าแล้วมาพร้อมกับยางดันลอปนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับยางเต็มดอกใช้กันยาวๆไปเลยนะครับมาดูในส่วนของกระจกมองข้างนะครับมาโทนสีดำเลยนะครับไฟเลี้ยวตรงกลางค่อนข้างโดดเด่นนะครับอ่าสัญลักษณ์นะครับตัวนี้เทอร์โบนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับมือจับนะครับเป็นชุดสีดำนะครับตัดกับตัวรถค่อนข้างดุดันนะครับคันนี้ไปต่อยอดได้เยอะเลยนะครับในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะครับเขาทำมาให้เรียบร้อยนะครับจากโรงงานนะครับเป็นสีดำนะครับแค่ไปแต่งใส่ล้อนิดหน่อยข้อสวยเลยนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับตัวนี้นะครับสัญลักษณ์นะครับเรนเจอร์นะครับอ่าฟอร์ดนะครับตัวนี้ค่อนข้างสดเลยนะครับเป็นตัวเดิมโรงงานเลยนะครับค่อนข้างสดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์กันนิดนึงนะครับตัวนี้ตัวเดิมนะครับยังไม่มีรอยเลยนะครับรถคันนี้ยังไม่เคยผ่านการบรรทุกมาเลยนะครับในส่วนของน็อตทุกตัวนะครับตัวนี้นะครับยังไม่เคยแกะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารนิดนึงนะครับว่าออปชั่นดีแค่ไหนตามไปเลยครับมามาดูในส่วนของห้องโดยสารนะครับตัวนี้นะครับเป็นกุญแจรีโมทนะครับจากโรงงานนะครับค่อนข้างสดเลยนะครับเดี๋ยวคันนี้ผมจะสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับเพื่อดูเลขไมล์นะครับและออปชั่นนะครับ แก๊กเดียวติดเลยนะครับ สัญลักษณ์ขึ้นมาหมดเลยนะครับ ทั้งรูปตัวรถนะครับ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ เป็นไมล์จริงนะครับ เสียงยังนิ่มนวลนะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ชุดเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้นะครับ แผ่นฟิล์มนะครับ ที่ติดหน้าฟิล์มมายังไม่ได้แกะเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสดนะครับ มาพร้อมกับพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้สี่ก้านเป็นพวงมาลัย power นะครับ และยังเป็นพวงมาลัย multifunction ในตัวนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ตัวนี้ย้ำเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เจ้าของมือเดียว ป้ายแดงเลยนะครับ รถเพิ่งออกจากโชว์รูม หนึ่ง ปีเท่านั้นนะครับอ่ามาดูในส่วนของเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ ห้า สปีดนะครับ เป็นเกียร์รุ่นใหม่นะครับ ถอยหลังนะครับ ยกโดนเดินหน้านะครับ ในส่วนของ ที่คาดนะครับคอนโซลนะครับเป็นสีเทานะครับ ตัดดำนะครับ ค่อนข้างสวยดุเลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ และตัวนี้นะครับชุดคู่มือนะครับ ยังอยู่ครบเลยนะครับ ย้ำเลยนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ คันนี้ค่อนข้างสด มาดูในส่วนของเบาะนิดนึงนะครับสำหรับเบาะนะครับ ตัวนี้นะครับพลาสติกนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เป็นของเดิมโรงงานเลยนะครับ ใครอยากรู้อยากเห็นนะครับ เข้ามาดูตัวจริงได้ที่เต็นท์เราได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีขุมกำลังเครื่องเท่าไหร่ และยังสดแค่ไหนตามมาเลยครับอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับ บอกเลยว่าสดจริงใหม่จริงนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ ตัวนี้อ่าเม็ดอาร์คทุกตัวนะครับ ตัวนี้เปลือยให้ดูเลยนะครับ ค่อนข้างสดนะครับ แผ่นกันกระแทกนะครับ แผ่นเพจมอกหรือว่าสติ๊กเกอร์ทุกตัวนะครับ ที่ติดมาจากโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบเลยนะครับอ่าและตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยสูงสุดนะครับ เป็นระบบช่วยเบรก เอ บี เอส นะครับ ดูนะครับห้องเครื่องยังใสกิ้งเลยนะครับ ยังไม่มีฝุ่นเกาะแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ คันนี้นะครับ ใครได้ไปโคตรโชคดีเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ Ford Ranger All New Open Cab สองพัน Turbo นะครับ คันนี้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะครับ เปิดราคาให้เลยนะครับ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้นะครับผมมีดอกเบี้ยนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ถึง สามจุดเก้าเก้า เลยนะครับ ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับ คันนี้ใครสนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า หก หก เก้า เก้า นะครับ สมยงคาร์เซ็นเตอร์ยินดีเป็นที่ปรึกษานะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ รถเดิม รถดี สมยงคาร์เซ็นเตอร์ คลิปนี้ สวัสดีครับ